CTS-V ของแท้ดูอย่างไร ก่อนที่เราจะนำไปติดตั้ง ผมมีทั้งมือหนึ่งและของ Copy ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลย เดี๋ยวไปชมกันครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอนนี้ได้รับกระแสนิยมเป็นอย่างมาก ก็คือปั๊ม Brembo รุ่น CTS-V นั่นเอง เพราะเนื่องจากเป็นปั๊มที่ยังไม่เก่ายังไม่โทรมมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีทั้งตัวของ Copy ของมือหนึ่งและของมือสองที่ถอดออกมาจากรถ Cadillac นั่นเอง ตัวนี้คือตัวที่ทำสีเรียบร้อยแล้ว และทำการ welding ขาเพื่อจะทำ radial mount ให้ได้มาตรฐาน ซึ่งตัวที่ทำมาแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าเราทำมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังจะไม่มีขานะครับ และลูกค้าบางท่านก็ถูกร้านหลอกนะครับว่าถ้าไม่มีขาแปลว่าของปลอมไม่ใช่ครับนี่ครับ นี่คือมือหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตัวปั๊มคาลิปเปอร์ที่เป็นมือหนึ่งอ่ะนะครับ มันจะมีขาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีขาแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราอยากจะติดตั้งให้มาตรฐานและแข็งแรงนะครับ ก็ต้องทำการทำไม welding ขาออกตรงนี้นะครับ welding ขานี้ออกทำ radial mount ตรงนี้ตั้งฉากกับตัวปั๊มนะครับ กับคอม้าเวลาติดตั้งนะครับ ก็จะมาตรฐานนะครับ ที่บอกว่าก๊อปปี้มันมีจริง ๆ นี่นะครับ ก๊อปปี้ ทรงเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูทุกจุดทุก mark เลย ให้ดูกันใกล้ๆนะครับมาดูกันนะครับ นี่ จุดนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับว่าหลังปั๊มตัว ของ ก๊อปนะครับ นี่ฮะ ลายขีดความเรียบตรงนี้กับลายขีดนะครับนี่ฮะจะไม่เหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้จะโค้งนะครับนี่ฮะมันจะมีความเว้าโค้งลงไปนะครับ อันนี้เหมือนกับเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ตัดนะครับเนี่ยครับ จะแตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ตัวตอก serial number ตัวเลขก็ต่างกัน มาดูจุดต่อมาที่เห็นได้ชัดเลย นะครับ ก็คือตัว โลโก้ Brembo นี่ครับ โลโก้ Brembo โลโก้ Brembo ฟอนต์แตกต่างกัน นะฮะ แล้วก็ฟอนต์ตัวเลขตัวนี้ก็มีความแตกต่างกันอุ้ย นี่ฮะ นี่ฮะฟอนต์ขนาดแตกต่างกันเลยคนละฟอนต์เลย เห็นไหม แล้วก็ ตัวคำว่า Made in Italy เห็นครับ แล้วก็ตัว 1A 2A ตัวนี้ก็แตกต่างกัน นะตัวฟอนต์แตกต่าง ตัวสันตัวนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยในโมของตัวของ Copy เนี่ยเขาทำมาเป็นเลข15ละ ฉะนั้น คุณต้องเลี่ยง15เลี่ยงเลข15เลยนะใครเจอ15นี่เลี่ยงเลยนะครับแล้วก็ทวกสันตัวนี้นะครับสันตัวสันปั๊มตัวนี้ นี่ครับ จะนูนมาเฉพาะขอบอันนี้ยุบลงไปเลยนะครับนี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันจะนูนมาเฉพาะขอบเฉพาะขอบ อันนี้ยุบลงไป เห็นไหม คราวนี้มาดูผิวกันอันนี้ผิวอาจจะมองแทบไม่ค่อยออกเพราะว่าตัวนี้มันมาทำสีมาดูตรงสันตัวนี้กัน นี่ครับตัวนี้นะครับ ฮะ นี่ mark กลมนี่ครับนี่ฮะจุด mark กลมนี่นะ กับตัวนี้ เห็นไหมครับ mark กลมไม่มี อันนี้เลือดรางนี่ครับ โอเค และนี่ก็คือวิธีการดูปั๊ม CTS-V ของ Copy และของแท้เปรียบเทียบกันแล้วอันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปชมกันว่าลูกสูบซีลยาง มันมีความแตกต่างกันไหมเดี๋ยวไปถอดกันเลยครับ